พี่ทีนล่ะครับ ตอนทีนี่อยู่กับพี่ทีน โอ้ยเล่าเรื่องนี้ดีกว่า อันนี้เราจะเผาพี่ทีนแบบแบบเผาคนนะทุกคน ทุกคนคือทีนี่จะเล่าว่าทีนี่อ่ะไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสแบบใหญ่มาก เรียกทีนี่ไปถ่ายรูปใช่ไหมแบบพี่ทีนเขาจะถ่ายรูปให้ทีนี่ ทีนี่ก็แบบเอ้ยขอบคุณค่ะพี่ทีนเออทีนี้ตอนแรกทีนี่ก็ไม่ได้คิดว่าพี่ทีนจะเป็นคนที่ถ่ายรูปสวยขนาดนั้น พี่ทีนถ่ายให้สวยมากๆ คือพี่ทีนเหมือนเป็นตากล้องอะเหมือนเป็นตากล้องถ่ายรูปอะแล้วก็บอกให้ทีนี่โพสท่านู่นท่านี่อะไรแบบเนี้ยเออทำท่าแบบนี้ก็ได้ทำท่าแบบนั้นนะเออแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายแล้วก็ตั้งกล้องให้อะไรอย่างเงี้ยพี่ทีนถ่ายรูปสวยมาก แล้วทีนี่อ่ะก็เลยหันไปมองพี่ทีนพอพอแบบพอเห็นพี่ทีนถ่ายรูปแล้วเอามาให้ดูทีนี่ก็แบบ <gasps> โห พี่พี่พี่สวยมาก พี่ถ่ายทีนี่สวยมาก แล้ว พี่ถ่ายรูปสวยขนาดนี้ทำไมพี่ยังไม่มีแฟนอะ <laughs> หาแฟนให้ CEO นะคะทุกคน พี่ทีนถ่ายรูปสวยมาก แล้วแล้วพี่ <laughs> แล้วแล้วแล้วพี่ทีนทำท่าทำแล้วพี่ทีนทำหน้ายังไงรู้ไหมคะทุกคน พี่ทีนทำหน้าอย่างเงี้ย อืม อ่ะ ฉันฉันว่าฉันก็ถ่ายรูปให้เธอนะ แต่ว่า <laughs> คือทีนี่ไม่เคยไง แล้วพอทีนี่เห็นพี่ทีนถ่ายแบบนั้นใช่ไหมทีนี่ก็เลยถามว่า เออพี่พี่ถ่ายรูปสวยขนาดเนี้ยเราก็หลุดปากพูดไปเลยทำไมพี่ยังไม่มีแฟนอีกเนี่ย <laughs> ทุกคนเรียนรู้วิธีถ่ายรูปไว้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้คนที่ถ่ายรูปสวยมากๆ แล้วก็สามารถเป็นคนที่ happy มีความสุขยิ้มหวานหน้าตาดีก็ไปจีบพี่ทีนได้นะทุกคน <laughs> สามารถเป็นได้ทั้งตากล้องและแบบนายแบบให้คุณได้ในหนึ่งในหนึ่งที่อะไรอย่างงี้ <laughs> ทีนี้พูดแทงใจพี่ทีนแบบ <laughs> ทีนี้ไม่รู้ว่าพี่ทีนได้ยินแบบไหน แต่ว่าเดี๋ยวทีนี่จะพูดแบบ พูดแบบหลายเวอร์ชันให้ดู ถ่ายรูปสวยขนาดนี้ทำไมยังไม่มีแฟนเหรอพี่พี่ถ่ายรูปสวยขนาดนี้ทำไมพี่ไม่มีแฟนอีกเนี่ยนี่นี่ทีนี่เก่งนะเนี่ยไปไปแสดงหนังได้เลยเนี่ยไอ้ไอ้หอ พี่ถ่ายรูปสวยขนาดนี้ทำไมพี่ยังไม่มีแฟนเนี่ย ว้าวพี่ พี่ถ่ายรูปสวยมากเลยนะเนี่ยโอ้โหพี่ต้องมีแฟนได้แล้วปะ <laughs> โห ถ่ายรูปสวยขนาดนี้ยังไม่มีแฟนอีกเหรอคะ เอาไอ้ขบเอาไอ้ขบเอาไอ้ขบ <laughs> ถ่ายรูปสวยขนาดนี้ยังไม่มีแฟนอีกเหรอ